สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เช้าของวัน อ่าที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้ตัวเด่นแอดได้ หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดนะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ด จะวินในตารางก็จะมี หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง เบิ้ลก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ส่วนตัวเจาะ ตัวเจาะของแอดก็จะมี หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะคะ ตัวเจาะ เนาะ เมื่อวานแอดให้ สี่ กับ ศูนย์ ไป เมื่อวาน ศูนย์ สี่ กับ ศูนย์ เข้า เข้าเกือบทุกแนวทางเนาะ ทั้งเบิ้ล ทั้งอะไรนะ ทั้งบนทั้งล่างก็มี สี่บนสี่ล่าง ศูนย์บนศูนย์ล่างก็มีนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานปังมากนะคะหุ้น อ่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เน้นวิ่งรูด หนึ่งกับเจ็ดนะคะ ก็ตาม ตามเลยนะคะ หนึ่งกับเจ็ด แต่ช่วงเช้านี้ หนึ่งกับเจ็ด ยังไม่มา น่าจะมารอบแรกๆนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนจ้า